มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย และมูลนิธิมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย ร่วมกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเดินหน้าสนับสนุนโอกาสทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้วยการมอบทุนการศึกษา ให้แก่นักเรียนระดับชั้นมัธยมต้นจำนวน 100 คน ในโครงการมิตซูบิชิมอเตอร์ให้น้องได้เรียน ประจำปี 2567 โดยพิธีมอบทุนการศึกษาในจังหวัดชลบุรี จัดขึ้นณโรงงานแหลมฉบัง 3 ของมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย และเด็กนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาจำนวนทั้งหมด 70 คน ยังได้มีโอกาสเยี่ยมชมโรงงานแห่งที่ 2 และโรงงานแห่งที่ 3 ของมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย เพื่อสัมผัสเทคโนโลยีการผลิตยานยนต์ที่ล้ำสมัย และสำหรับพิธีมอบทุนการศึกษาในจังหวัดปทุมธานี จัดขึ้นณสถาบันการศึกษา และฝึกอบรมของมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย หลังเสร็จสิ้นพิธีมอบทุนการศึกษา เด็กนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาจำนวนทั้งหมด 30 คน ยังได้เยี่ยมชมสถาบันการศึกษา และฝึกอบรม ที่เป็นแหล่งพัฒนาความรู้ ความเชี่ยวชาญให้กับพนักงาน ของผู้จำหน่ายรถยนต์มิตซูบิชิเพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า ทั้งในด้านบริการการขาย บริการหลังการขาย และบริการซ่อมบำรุงโดยช่างเทคนิค